ดู ปิ้งโดนขนาดนี้พี่น้อง กาน้าปิ้งเองเด้อนี่ ตำเองกะ แล้วก็ปิ้งหมูนะพี่น้อง โอเค มาเด้อพี่น้อง เอาเฮ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
เอากินเจ้าบัดนี้
หาน้ำรองปากก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หาน้ำรองปากก่อน
โอเคพี่น้องมา
ตึงตะลึงตึงตึง
โอ้ย
ตึงตะลึงตึง
กินแล้ว
ตึงตะลึงตึงตึง
เอาไหมเฮ้ย กินไหมเฮ้ย
ตึงตะลึงตึงตึง
ซิมเบิ่งตำก่อน
ตึงตะลึงตึงตึง ตึง แอะ แอะ แอะแล้ว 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 แอะแล้ว
ยอดพี่น้องตำ แซ่บเลย กินไหม
กิน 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 ตึง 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 ตึง
ปิ้งหมูพร้อมพี่น้อง ซอยให้เมียก่อนพี่น้อง ย่านเพิ่นแห้นยาก
สั่นบ่เฮ้ย
สั่น
ซาลาเปาบูดเขาเอิ้น <laughs> อยู่ห้องแถวเขาเอิ้นซาลาเปาบูดพี่น้องเอ้ย หน้าจ้ำม่ำ เอาหน้าจ้ำม่ำ ก็หน้าจ้ำม่ำ เอาหน้าจ้ำม่ำ เอาหน้าจ้ำม่ำ เอาจ้ำจ้ำจ้ำ เอาจ้ำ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 
จับได้กินไหม
กิน กิน กินโลดเลย กินโลด ข้อยสิกินตาเมฆเอา
พาลูก
ข้อยสิกินลูกเอา เนาะ เนาะ นั่นน่ะ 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 ตึง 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 ตึง
<laughs>
ก็คือฝนสิตกนี่เนาะ เมื่อวานนี้คือ อยู่เฮือนแม่เฒ่าจีดฝนตกเด้
แซ่บบ่เคยผสม
แซ่บอยู่
เจ้ากินอีสังเหรอ
ประจำลูกข่อยมันก็อิ่มแล้ว
โอ้ยห่อบักใหญ่เนาะ ไอ้คือห่อใหญ่แท้
อ้าปากเอาเลย เฮ้ย
อืม เลิก
ประจำลูกข่อยนะ
มีพริกแห้งกลางๆ เอาลงมากับตำมัน
ตึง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  ตึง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  โอ้ยอิ่มได้แซ่บเด้อันแซ่บเด้ จำคนหน่อยแซ่บเด้ แซ่บเด้ <laughs>
เด้อพี่น้อง ครับ
ตุ้งติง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  ปีหน้ากะแลนกุ้นกุ้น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  เนาะ เนาะ หาอย่างเด็ดดอกไม้แม่เบิดเลย ปีหน้า เด็ดดอกไม้แม่เบิดเลย เนาะ หาจับไก่น้อยพอมึงนะเด้อ จับปุ๊ไล่จับไก่น้อยเด้อ ไล่จับไก่น้อยเด้อ เด้อ
กินได้เลย
เอากิน เอามาเข่าฮะ
กินเรื่องตำบักหุ่ง
มาสิชิมให้นี่ เป็นอะไรเอือบไก่
แซ่บอยู่ เออ อย่างรักเลยเอง
เนาะสิชิม แซ่บแซ่บโอเคโอเค
บ่เผ็ดเลย
พอดีละ ปิ้งหมูนำ
เป็นหมู แล้วตู้เส้นหนึ่งแล้วเป็นปิ้ง
อันนี้ที่อุ้ม นั่งน้ำแหน่เพิ่นเมื่อยนอนเลยเด้อพี่น้องเด้อหันป้าเพิ่นนอนอยู่แล้วเพิ่นหาย ก็เลยอุ้มอยู่นำ
รับบ่ไปหน่อยพี่
รับอยู่ใช้ดินดาวๆเฮ้ย
คุณมือยังนอนหน่อยเนาะ เริ่มใหญ่เริ่มนอนหน่อย
เริ่มไงมีแต่อยากพาหลอกพาหย่าง อุ้มนั่นเนี่ย เห็นหันเห็นนี่ละ6-7 เดือนพอแล้วจังได้นั่งรอพี่น้องเอ้ย ยังนั่งบ่ได้ดอกนี่6-7 เดือนพอแล้ว6-7 เดือนพอแล้ว เนาะ เนาะ ไม่อ่ะ6-7 เดือนพอแล้ว
ทำคิตตี้หรือเปล่า
คิตตี้7 เดือน เมฆ4 เดือน เมฆ4 เดือน คิตตี้7 เดือน เมฆ4 เดือน
วันที่15ครบ4 เดือนมื้อนี้นะ
4 เดือน 4 เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว วายวาย4 เดือนแล้ว
เฮ็ดจำน้ำนี่พี่น้องเอ้ย
ขี่ม้า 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 ขี่ม้าโยก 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 เออ เออ เออ
ก็แผ่บุญบ่
มื้อนี้เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นเคิ่งมื้อเลยพี่น้องเอ้ย แม่เมี้ยนเฮือนกอกเฮือนครัว เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน ล้างห้องน้ำห้องใน เอาไปเอามาหลับ เพิ่นเอาลูกหลับ นอน ใครละบ่พอบ่หลับนำ บ่หลับแล้วเนาะ จ้องอยู่เด้ จ้องถ่าให้ลูกหลับอยู่ หลับแม่ หลับแม่ สิว่า หลับแม่ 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 พาลูกสุกออกเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ชายเอาลูกสุกใส่ล้อออกเฮือน
สุกสบาย สุกสบาย
แล้วก็มัดเชือกซะเลย แก่เอาแล้ว
จริงแล้วแต่ที่มันบ่มีตัวเลี้ยว
แก่เอา มันอันนั้นเงิ่งขึ้นได้นะฮะเฮ้ย เงิ่งขึ้นแบบเห็ดอันคือโตสุกหั้นนะ เห็ดคือล้อสุกอะ ก็เห็นในรูปมัน
ก็ต้องดัด
หยิบผ้าใส่บ่ให้แสงถืกตา หยิบผ้าใส่เอา มันอยากให้พามันเลาะ มันอยากเห็นอันนั้น อยากเห็นอันนี้ อยากเห็นอันนั้น แล้วก็อยากเห็นอันนี้ แล้วข้อยก็มีแฮง มีแฮง ดีใจ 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 ดีใจชมเนาะ โอ้ย สั่งเด้ เริ่มจับแล้ว เริ่มดึงแล้ว ดึงแล้วสิได้เอาออกแล้วนี่ มันดึงสอย เดี๋ยวปลดสอยออก ดึงสอย
จับดึงๆ ได้
ตึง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  เอาแล้ว เข้าปะ ออกไปไหม เข้าปะ บักอันนี้ เบิ่ง ขอไปเบิ่งให้
ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ ทุกคนเข้ามารับชมช่องกาน้าตาวัน อิ่มเลยพี่น้อง